ข่าวดีทุกท่าน วันนี้ตาแผนมาช่วยงานปุ๊บได้กินไก่เลยเนาะ เฮาเนาะ เจ้ามากระดวงนี่ได เออ แม่เราเอาไก่มาให้โตนึง เออ โอ้ น่าสิเอาไก่ตีโลดเนาะ ตัวใหญ่เนาะ <laughs> ตะวุฒบ่ได้เลี้ยงบ่ไก่เจ้านะ บ่มีไก่บ่เจ้าตะวุฒ อ่ะ วันนี้เราก็กอยบล็อกเสร็จซะก่อนนะท่าน เดี๋ยวค่อยมาทำวงกบนะ เดี๋ยวจะทำวงกบประตู มา เอามา ตักปูนตักอะหยังมา เกียงเฮาไปใส่เบิด มีหลายโตอยู่ได้เห็นอยู่ เห็นอยู่บ่เกียงนะ โอ้ นี่เนาะ เห็นแล้ว เกียงปาดปูน โอ้ เกียงนี่คือแข็งค่าอันนี้แท้ ตักปูนมา ตะวุฒ
ได้กินหรือยังกาแฟมื้อเช้านี่ เดี๋ยวให้น้าน้องซื้อนี่น้ำหอมแล้วก็มานี่ บ่ยากอะไรนี่ แต่ตอนนี้ก็พูดมีแห้งก็ดี
เอาให้มันดีดได้ กินแล้วกะให้มันอยู่ซื่อๆบ่ได้นะ งิกๆยักๆอยู่ตลอดนะ เออ มือสั่นมือหยังอยู่ตลอดอะนะ บอกเขาเอากาแฟแท้เด้อ เอาปลอมมาได้มันสิบ่ดีด อันนั้นมา คุ คุ เออ มะเขือเขาปลูกว่าหั่นเป็นแล้วเนาะ เขาขายแต่บ่หลายแล้ว เขาขายหลายเทื่อแล้วบ่ โอ้ มันจักเดือนฮะ มะเขือมันคือไวแท้วะ มันปลูกหลายอยู่บ่ฮะ ตะเนานะ
ไม่เคยไปบ่
ไปอยู่
หลายบ่ล่ะ
ไปอยู่ตะแลงบ่ ค่ำๆ บ่ เซอร์ไพรส์วันนี้ พ่อใหญ่แผนมา โอ้ เป็นย้อนพ่อใหญ่แผนมา โอ้ ได้กินไก่มื้อนี้ เจ้ามีอยู่บ่ค้อนตีเจ้านะ คอยเคาะปอกวักแป๊กๆ นะ หาค้อนตีให้เราเบิ่งดู ให้เราเคาะเนี่ย เออ ไปเอามา ประตูหน้าต่างมาแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย จะได้ติดตั้งประตูเลย เดี๋ยววันนี้ผมสิเปลี่ยนแผนใหม่พี่น้อง ปกติจะติดตั้งประตูทีหลัง มื้อนี้สิติดตั้งก่อนเลย ตั้งวงกบด้านหนึ่งแล้วก็เอาประตูใส่ แล้วก็ตั้งอีกด้านหนึ่งประกบ จะได้บ่ต้องเจียประตู ขี้คร้านมาเจียประตูพี่น้องเอ้ย จะได้บ่เสียเวลา ตั้งทีเดียวแล้วเลย
ตรวจโรคนะครับหรือเปล่า ตรวจโรคนะครับหรือยัง
ตรวจแล้วปีกาย
อ๋อ ยังไม่ให้จะประกาศของที่บ้าน
เออ เพื่อน เกิดที่ว่าได้คือผมมาก็ได้
ตรวจหา ว่ามันคู่มันก็ฉีดวัคซีนเนาะ
ตรวจเดี๋ยวไปเจอเนาะ คุณพลอย เจอที่ห้า
นี่มันคู่ฉีดวัคซีน
วัคซีนเนี่ย
ฉีดไข้หวัดใหญ่ ตายก็ย้อนไข้หวัด ฉีดโควิดเนี่ยมันเป็นไข้ไปได้ปวดวัคซีน กี่ยังไม่ใส่ก็จะกี่โมงอยู่เนาะ
ญาติหนูนะตายเนี่ยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ย่างบ่ได้เลย
เนี่ย จะตาย จะตาย
ยังเนาะ ตาย
ตาย ไม่ตาย
ฉีดกระต่ายบ่ฉีด อยู่ ยังอยู่ ถ้าบ่ฉีดนะ
ไม่ออดดีๆ มันมีฉีดของเขาโควิด ไม่ได้ฉีดได้ ไม่ใช่เป็นขี้มูกซื่อ ถ้าเราว่าสั่นเป็นไข้บ่ได้นี่ คนเหนียวใจแต่หา ปวดเนาะ ปวดที่เนี่ย
แม่น ไข้หวัดอะไรมันปวดที่ไม่ย่างบ่ได้ได้
ย่างบ่ได้แล้ว
มันเคยเป็นเนาะ ย่างบ่ได้ปวดกระดูก
ปวดกระดูก บ่เคยเป็นเลยเสีย
หมู่เป็น สามเทื่อย่างบ่ได้ เจ็บมือแม่มืออ้อยนี่เจ็บคอย่างบ่ได้เลย
ปวดก็เลยต้องปวด
เอาก็บ่อยาก
เขาใส่กินเขาก็ยุ่งเท่าไหร่ ก็ได้หน้าต่าง
แม่น
พวกมันก็กินแล้วว่าหมดนี่
กินแล้วน้อยๆ แล้ว
ที่แม่แล้ว
ซีมแล้วจังน้อยแล้ว ปล่อยไว้นั่นนี่คือมันสิ
ที่แม่ใส่ผงชูรสไป
กินไปแล้วแล้วใหม่หรอก
ฟังนี่ถ้าผงชูรสเนี่ย
เอาไว้ดนกว่านี้คือสิพุ้นละ เป็นเฮือนปวกละ
ยังตรวจประจำปีบ่ ซอย
หาเวลามีโรคตับสินะ
เออ ไปกันละ
ตรวจ
แล้วคือมาอะไรนะ
ตรวจหา ฉีดวัคซีนให้มันแย่กว่าผมเลย
เออ นั่นละ
ไอ้แพนเจ้าได้ไปแล้วบ่
ไปหรอก
<laughs>
วัคซีน ถ้าว่าวัคซีนมันก็บ่เข้าใจ วัคซีนนี่คือเชื้อโรค วัคซีนก็ไปต้านโรค ว่า
ว่าไผสิเก่งต่อสู้กับมันได้
เสียใจนำมันฉีดโควิด-19 สองเข็ม เข็มสอง เข็มแรกบ่เป็นหยัง เข็มสองอีก
ข้าวบ่แซ่บเลย
บ่รู้เรื่อง
ปวดหัวมื้อนู้นน่ะ ปวดหัว บ่มีไผเบิ่งไผได้เลย ลุกบ่ได้ สองคนผัวเมีย
ไปกอยกันอยู่หั่น
เออ
มันจะนั่งเบิ่งกัน
บัดนี้ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน หมดกระตนกระโต หัวสิระเบิดบัดนี้ ผัวก็เป็น เมียก็เป็น บ่มีไผเบิ่งไผแล้ว ลูกก็บ่มีเนาะ โอ้ย ว่าตายแล้ว
มันพอเป็นไข้มากแบบอาการเดียวกันเลย เวลาเป็นไข้หวัดแต่ละรอบแต่ละปีเนี่ย เป็นคือตอนฉีดวัคซีน โอ้ย ไหนเนี่ยวะ เอาสลิงแท่งเอาไปดูดขึ้นได้
สองเข็มคือกัน บางทีเขาบอกว่าบ่ให้เข้าธนาคาร เขาบอกว่าบ่ให้เฮ็ดธุรกรรมอิหยัง
เนี่ย เขาไปเวียกอยู่แล้ว
แหม เขาบอกไปธนาคารไปหยังนี่แหละ โอ้ย เงินเบิกตังค์มาใส่ เขาก็ย้านบ่หั่นละ โอ้ย บ่ไปคือ
วัคซีนนั่น 40 นะบ่
วัคซีน 40 คักกว่าน้อยแผน
คันเป็นไปได้เราสิฉีดเข้าเส้นเลือดพอแล้ว <laughs> เห็นบ่ ตอนแรกนี่ก็เริ่มฉีดแล้วล่ะ
ฉีดคู่มือแล้วไอ้แผน
<laughs> ฉีดจนจักรยานเหี่ยแล้วล่าสุด ตื่นมาบ่เห็นจักรยาน ประกาศหาให้เล่าเนี่ยนะ เออ อีโตนเล่าย่างอะหาเลาะบ้านอยู่
จักรยานนี่หากันเหี่ยวขึ้น
ตื่นเช้ามาบ่เห็นแล้ววะ เขายืม
โอ้ย ไอ้แผน โอ้ย ข้อยเห็น ของเก่าเลยแหละ
ข้อยเห็นผู้ใดวะ มื้อนั้นข้อยเห็นอยู่ไสวะ ว่าหลายมื้อข้อยยังท้วงอยู่ บ่ เออ
แถวหน้าเจ้าเพิ่นบอก
บ่ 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 อยู่ในบ้านนี่แหละ
บ่
ไปส่งเขา
โอ้ย มันเป็นตอนนี้จื่อบ่ได้พุ่นเนาะ
เออ จื่อบ่ได้ แต่ว่าเห็นอยู่
เชื่อใจไอ้แผน
ข้อยยังว่าอยู่ โอ้ ทำไมข้อยก็บ่เอาคนของจักรยาน ข้อยยังว่าอยู่
คิดดีๆ ไปจอดไว้ไส
นะ ไปก่อนนะ อ้าว ข้อยเห็นอยู่ในบ้านนี่แหละ
ถามผู้ซอย ผู้ซอยเห็นจักรยานในแผนบ่ จ้า แล้วว่าฟังอยู่เถียงนาจะมันเสียแล้วว่าค่ะ
เป็นคนเฮีย
แล้ว
จักรยานเหีย
ใจโตแท้
ซื้อคันใหม่แบบล็อกโซ่เด้อบัดนี้เด้อ
2,000 กว่าบาทเลย ซื้อให้ได้ทั้งนั้น มันถือ
มันบ่ได้ซื้อฮอดเลขนี่ล่ะ คือสิบ่ได้ถืกดอก
ค่ะ มาให้กำลังใจก็ได้ค่ะ แวะมาเล่นนำหนูแน่ หนูเงียบเหงา มื้อนี้แค่นี้มีไอ้แพนมา มันก็ให้เหงามาได้
ตาแผนมาได้กินไก่เลยมื้อนี้เด้ หาตาแผนอันต้มไก่กินก่อน จักโตหนึ่งก่อน แม่เพิ่นเอาไก่มาให้ แม่ตะวุฒ
เออ กำลังสิไป
ฉีดฟรีไป แห่ไป
แล้วน้องจะไปฉีดบ่ เมื่อกี้นี่
ให้ไปก็ได้ ก็ได้ เขายังอยู่นะ บักโควิด-19 ออกอยู่เดี๋ยวนี้
เอาปะน้องฉีดแล้วบ่ โอ้ ไหวอยู่บ่ นั่นๆๆๆ ย่างเริ่มบ่ไหวแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ ฉีดราคาอ่อนเว้ย